โดยป๋าสมบัติเลขดีพลตรีโกศลโพใจ ไป คุณวันชัยนาถที่ได้ชมไปนะครับ เป็นการเปิดงานที่สวยงาม
ท่านนี้นะครับ พลตรีโกศลชูใจนะครับ รู้สึกไงครับท่านวันนี้
ก็ดีใจแทนน้องๆทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีมาแจกของครับดีใจ
ครับท่านครับ
สมัยเด็กเราก็เคยลำบากยากจนมาก่อนนะครับ ปีนี้เราก็เลยปรึกษาทางผู้กำกับว่าเราจะขอแจกทุนเป็นเงินทั้งหมด 200,000 บาทนะครับ เงิน 200,000 บาทเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นทุนเนี่ยให้โรงเรียนประถม ในพื้นที่สน.บางกอกใหญ่10 โรงเรียน
มีของให้เด็กๆทำให้เด็ก รู้สึกว่าเขาดีใจเขามีความสุขมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น งานนี้เป็นงานที่สร้างกุศลมากมากเลยนะครับ ทุกคนทุกท่านทุกคนที่มานี่ สร้างกุศลทั้งนั้นเลยนะครับ ดีใจ เราแต่ถ้าที่เรา มางานนี้ด้วยนะครับต้องขอบคุณสถานีบางกอกใหญ่ด้วยนะครับ
เป็นงานวันเด็กแห่งชาติที่แสนสุขใจอีกหนึ่งปีสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ให้เป็นผู้ให้ และเป็นความสุขสนุกสนานสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆท่านที่ได้เป็นผู้รับ เป็นความภาคภูมิใจ ค่ายเพลงกะฉ่อน.com โดยคุณวิทย์ วัดอรุณได้ร่วมกับสน.บางกอกใหญ่โดย ท่านพันตำรวจเอกจารุภัช ทองโกมลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่และคณะกรรมการกกตร.สน.บางกอกใหญ่โดยคุณวันชัย ราบวิไลพงศ์ประธานกกตร.สน.บางกอกใหญ่ร่วมกันจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2561 ขึ้นที่สน.บางกอกใหญ่อย่างยิ่งใหญ่ โดยในงานนี้มีท่านพลตรีโกศลชูใจ ผู้ชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านพันตำรวจเอกเมธีรักพันธ์รองผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาล 7 ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานร่วมในพิธี บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสุขสนุกสนาน มีการแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดี และยากจนในพื้นที่บางกอกใหญ่ 13 โรงเรียนจำนวน 400 ทุน เป็นเงินกว่า 200,000 บาท โดยท่านประธานกกตร.สน.บางกอกใหญ่ คุณวันชัย ลาภวิไลพงศ์รับเป็นเจ้าภาพออกค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ทั้งหมด มีการแจกตู้เย็น รถจักรยาน พัดลม และของขวัญอื่นๆ แก่น้องๆ หนูๆ ที่มาร่วมในงานอีก 1,000 กว่าชิ้น มีการเปิดร้านซุ้มอาหารทั้งคาวและหวานนานาชนิดกว่า 20 ร้านค้า เป็นภาพบรรยากาศที่แสนสุขสดใสกับน้องๆ หนูๆ และท่านผู้ปกครองที่พาลูกหลานมาร่วมในงานนี้เป็นอย่างยิ่ง ออส พันลี รายงาน
ไป เอาแถวนี้ขึ้นมาเลยแถวนี้ต่อเลยลูกมาเลยแถวนี้ขึ้นเลยครับ
ให้ที่นั่งอยู่รับให้หมดก่อนนะครับ
พี่เป็นเจ้าหน้าที่พี่เด็กคุณเข้าไม่ได้ผมก็ตายพอดีเลย แล้ว ต่อไปเรียนถามอะไรเด็กทุกคนเอาแบบนี้ พอเอาไปก่อน พอแล้วตรงนี้นะขยายแถวลูกขยายแถวให้ดีๆหน้ากระดานหน้ากระดานโชว์หน่อยวันนี้เดี๋ยวออกช่องเจ็ดออกช่องเจ็ด
เรื่องการร้องการเต้นเนี่ย
ครับผม
แม่คิดซะเหลือเกิน
เราไปดูเพื่อนๆเต้นกันหน่อยดีกว่า
ถูกต้องใครมากคุณเลยไปซื้อขนมกินได้
เอาละเด็กเอาเมื่อกี้ของขวัญใช่ไหม
ของขวัญ
เราขอได้ยินดังๆพร้อมๆกันก่อนนะ
ฟังลงนะลูก ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ต้องเข้าใจว่าเรามาช้า
มาข้าง เวทีก็ได้เนาะหรือไง
23 24 25
นี่ต่อไปท่านพลตรีโกศลชูใจ
ไป
ผู้ชำนาญการสำนักงานไทยและเพื่อนผม
จากโรงเรียนวัดราชสิทธารามค่ะ
เชิญครับวัดราชสิทธิ์
เอายกนิ้วหน่อย หายมึงเอามึงเป็นเด็กมึงเอาคนแท้
ได้ทุกคนนะคะลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเชิญเอาขึ้นไปครับแจก2,000เลย
เลยฮะวันนี้เรารวดเร็วฮะรวดเร็ว
ถึงเลย กระดาษปากกาหวยมาให้พี่หน่อย154ถ้าจะ
ไปไปรอนะฮะ
อะไรครับผม
ของผมก่อนเลยนะเขาพูดกลับมาแล้วนะ
ขึ้นมาจับรางวัลให้กับ
คุณคน คุณเด้มา หมายเลขต่อไปครับ
10มีไหม
รับตังค์ด้วย ทุกจ้า ยิ้มพี่จ้าหลาน
จากกะฉ่อนดอทคอมขอบคุณมา ถ้าร้อง500 คน ผ่านเลย เอา คันต่อไปนะครับ ไม่ได้หวย ต่อ